สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับ การรีวิว Smart LED Projector นะครับ ในรุ่น Mi Smart Compact นะครับ เป็น LED Projector ในระบบ Display Type แบบ DLP นะครับ ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับของทาง DLP นะครับ ที่จัดว่าณชั่วโมงนี้ถือว่า ราคาค่าตัวถูกสุดในระดับของ LED Projector ที่เป็นระบบ DLP นะครับ ก็คือตัวนี้ นะ Mi Smart Compact นะครับ มีชื่อหลายรุ่น บางคนก็เรียกเอ่อ Xiaomi บางคนเยอะแยะมากมายนะครับ หน้าตารูปทรงมันจะเป็นแนวนี้เลยนะครับ เปิดมาครั้งแรกที่เราเจอเมื่อกี้หลังจากครั้งแรกที่เราเราเราเปิดให้ดูเนี่ย มันจะเป็น มันจะขึ้นมาให้เราอัปเดตเฟิร์มแวร์ นะครับ หลังจากที่เราเซตค่าต่างๆ พอเมื่อไหร่ที่เราเข้าไปที่ Wi-Fi ปุ๊บ แล้ว โอ ที เอ มันระบุมาเลยว่าเฮ้ยมีอัปเดตเฟิร์มแวร์นะ นั่นแหละครับ รออีกสักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้ หลังจากนั้นมันก็จะให้เรา อ่า register นะครับ ลงทะเบียนอ่าทาง Google เพื่อที่จะเข้าไปใช้บริการเกี่ยวกับเรื่อง Play Store นะครับอ่ารวมถึง แอปอะไรที่เราเคยลงไว้ หรือเราเคย register กับทาง Play Store ไว้เนี่ย ทุกอย่างมันก็จะเข้าในบัญชีเราเลย จะเป็นพวก YouTube ถ้าคุณเป็นพรีเมียมอยู่ หลังจากคุณลงทะเบียน register ครั้งแรกปุ๊บ เรียบร้อย YouTube คุณก็จะขึ้นเป็นพรีเมียม แต่อันนั้นน่ะทั้งหมดผมผมขอข้ามไปก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้มาทดสอบภาพนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟก่อนนะครับ <coughs> หน้าตา interface เหมือนกับ เหมือนกับ Android ที วี ทั่วๆไปที่เราคุ้นเคยและรู้จัก ตัวนี้เนี่ยสังเกตเรื่อง ค่าความสว่างความคมชัด มันจะขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับ ต่างจาก พวก LED ที่เป็น Display Type แบบ แอล ซี ดี โดยสิ้นเชิง นะครับ แต่แน่นอนถ้าตัวที่มันดีขึ้นกว่านี้กว่านี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็จะภาพสวยขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย ผมเรียกว่าถ้าใครที่มีงบเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ มันถือว่าเป็นตัวจบของบางคนได้นะครับ แต่กับบางคนที่ต้องการมากกว่านี้นะ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นที่ดีเลยนะครับ ให้คุณรู้จักว่าระบบ DLP นะครับ มันจะแตกต่างจากตัวต่ำกว่าหมื่นที่เป็นระบบ แอล ซี ดี นะ อย่าลืมนะ อย่าสับสนนะ Source Light คือคือ แอล อี ดี เหมือนกัน แต่ Display Type แอล ซี ดี กับ ดี แอล พี ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้ามีโอกาสผมจะ battle จับคู่จับชนให้ดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับมาดู setting ก่อน ก่อนหน้านี้ในในในตัว For Movie ผมเคย โชว์การตั้งค่าว่าแต่ละเมนูเป็นยังไง เพราะว่ามันคือ Android เวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์ เหมือนกัน ตัวนี้ทำได้เกือบเหมือนกันเลยครับ ใช้คำว่าเกือบเหมือนนะ เกือบเหมือนมันต่างกันตรงไหน ให้ดูก่อน สังเกตบรรทัดแรก นะครับ บรรทัดแรกเนี่ยเขาให้ลงชื่อ ผมยังไม่ลงชื่อนะ ขอข้ามไปก่อน เพราะว่าตัวนี้เผื่อว่าลูกค้าคนไหนเขาแวะเข้ามา ตัวนี้จะได้ส่งมอบเลย เดี๋ยวไปลงชื่อผมแล้วเดี๋ยวบัญชีผมมันจะเข้าไปข้างในนะครับมันนั่งเสียเวลาลบ ข้ามตรงนี้ไปก่อน มาดูที่โปรเจคเตอร์ เหมือนกันเลยครับ ข้างบนบรรทัดแรกคือการปรับโฟกัสนะครับ ซึ่งตัวนี้เขา auto focus ได้ นี่ผมให้ดูเป็นตัวอย่าง หลังจาก auto focus เขาจับโฟกัสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะขึ้นแถบบาร์ซ้ายขวา เห็นไหมครับ สีเขียวอ่อนๆ ให้เราสามารถ adjust เพิ่มเติมได้นะครับ หรือไม่เราก็กด back ออกไปเลย ถ้าเรา มองว่าอันนี้คือคมแล้ว นี่ครับ แล้วก็มาตั้ง ถ้าเราตั้งโหมดตรงนี้ค้างไว้ที่ auto focus นะครับ ทุกครั้งที่เราขยับเครื่อง มันจะโฟกัสให้ เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมนะครับ ได้เห็นหน้าเมนูจริงๆมีอะไรบ้าง อ่ะ อย่างนี้นะครับ ชัดไหมเอ่ย โอเค มาดู Keystone อันนี้แหละ อันนี้แหละ จะเรียกว่า แหม จะเรียกว่าจุดอ่อนก็ไม่ใช่เนาะ ก็มันตามงบอ่ะ คือราคามันแค่ หมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ ในขณะที่รุ่นพี่ที่มันทำได้ดีกว่านี้ มันทะลุขึ้นไปที่ หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ ส่วนต่างนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก สี่ห้าพัน มันต่างอะไร มันต่างตรงนี้ คือหนึ่งข้อนะ ที่ต่าง เราสังเกตเห็นว่ามันใช้คำว่า Keystone Collection Collection นะ ในชื่ออื่นเนี่ย ที่ว่า Collection เนี่ย มันคือการปรับมุมไง แต่เนี่ยมันเหมือนมันยก interface มาเลย ยก ยกมาทั้งโครงเลย แต่ไส้ในมันไม่ได้ปรับมุมให้ ไส้ในมันดันทะลึ่งคือปรับเป็นแบบเป็นด้าน เนี่ยครับ อ่ะผมซูมเอาออกนิดนึง เนี่ยครับ มันปรับเป็นด้านอย่างนี้ นะครับ โดยที่ว่ามีปรับตรงเนี้ยคือปรับหยาบ คือปรับหยาบหมายความว่าอะไร เรากดครั้งหนึ่ง ปรับเยอะไปเลย อีกครั้งหนึ่งคือเยอะไปเลย อีกครั้งหนึ่งคือเยอะไปเลย ส่วนอันนี้คืออะไร คือปรับ fine tune คือปรับละเอียด กดครั้งหนึ่งขึ้นทีละนิด ทีละนิด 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 นะครับ ส่วนอันนี้คือ reset มีแค่นี้ มีแค่นี้ ไม่มี ไม่มี correction ไม่มีปรับมุม แล้วมันดันทะลึ่งใช้ correction ทำไม เหมือนกับมันยกโครงโครงของของ Android ที วี มาใส่ไง เออ แต่มันสึกไม่เอา ไม่เอาฟังก์ชันมาด้วย อันนี้ อันนี้ไม่รับปากนะว่าอนาคตเนี่ย มันจะมีการอัพเฟิร์มแวร์เพื่อให้เป็น correction แท้ๆไหม ไม่รับปาก แต่เดาว่า ไม่น่ามีอ่ะนิสัยเสี่ยวมี่ไม่ได้ใจดีอย่างนั้น มันดันมันนิสัยเสี่ยวมี่มันจะทะลึ่งออกรุ่นใหม่ ซึ่งไอ้ Fengmi อ่าซึ่งเป็นลูกย่อยของเสี่ยวมี่เนี่ย Fengmi Formovie เนี่ย ตรงนี้ มันคือ Keyzone Correction จริงๆไว้ให้ มันมีสองอย่าง มันมีแบบปรับเป็นด้าน นะครับ แล้วก็มีแบบปรับเป็นมุมให้ อ่า อันนี้แหละข้อแตกต่างนะครับ มาดูอีกอันนึงคืออะไร อันนี้คือปรับโหมดสำหรับการติดตั้งครับ มันจะมีฉายหน้า Desktop คืออะไร คือวางหน้า เพราะฉะนั้นมันมี มันมันมัน Desktop คือวางโต๊ะเนาะ มันจะมีเอ่อ front desktop วางโต๊ะด้านหน้า วางโต๊ะด้านหลัง Ceiling ก็คือแขวนฝ้า นะครับ เครื่องมันต้องกลับหัวมันก็จะกลับภาพ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาตัวนี้ไปใช้ในการงานแขวนฝ้านะครับ ทำได้ไหมทำได้นะครับ หรือจะยึดกับผนังแขวนเพื่อกลับหัวก็ได้นะครับ แล้วว่าเข้าโหมดนี้มันก็จะกลับภาพแบบนี้ นะครับ กลับภาพแบบนี้ อันนี้กลับมาแล้ว หรือถ้าเป็นฉายหลัง มันก็จะกลับด้านอย่างนี้ นะครับ อ่า อันนี้ เป็นโหมดที่ใช้ในการ flip ภาพในการกลับภาพนะครับ Image เหมือนกันเดะนะครับ เหมือนกันเดะกับทาง Formovie นะครับ เหมือนกันเลยคือโหมดภาพสำเร็จรูปมีให้เราเลือกหน้าตาเมนูทุกอย่างเหมือนกันรวมทั้ง User Mode ในการปรับตั้งค่าเหมือนกัน เพราะว่าอันนี้มันคือ format ของ Android ที วี ไง เพราะงั้น ตัวเครื่องที่ใช้ format ของ Android ที วี เวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์ มันจะเหมือนกันอย่างนี้ นะครับ รวมถึงค่า brightness ด้วย นะครับ แต่ brightness สังเกตอย่างไหม brightness อันตัวเนี้ยมันมีแค่ view กับ highlight แต่ถ้าเป็น Formovie มันจะมี Eco ด้วยเว้ยเฮ้ย เพราะว่าอะไรทำไม Formovie มันมี Eco เพราะว่า Formovie มัน มันมีแบตเตอรี่ในตัวไง พอมีแบตเตอรี่ในตัวถ้าเราไปปรับอยู่ในโหมด Eco มันจะ save แบตไง แต่ไอ้ Mi Smart Compact มันมันไม่มีแบตเตอรี่ในตัว มันต้อง plug in ตลอด นะครับ plug in ตลอด เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีโหมด Eco มันมีคือ View Mode ให้คุณในงานใช้งานปกติ มันมี Highlight Mode ในกรณีที่ห้องคุณสว่าง ซึ่ง Highlight Mode เนี่ยสังเกตไหมพอเราเปิดไปปุ๊บ ภาพสว่างสีสันสว่าง แต่สีไม่เพี้ยนเลย นะครับ เพี้ยนเลยต้องต้องต้องเข้ากับ ถ้าเราอยู่ในโหมดนี้ต้องเข้าไป calibrate เรื่องสี เพราะอะไรมันเน้นสว่างแล้วมันขับออกทุกอย่างนะครับ ผมขออนุญาตกลับไปที่ที่ที่โหมดเดิมนะ อ่ะ View Mode นะครับ ค่อยดีขึ้นหน่อย นะครับ Input โอเค มันมี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เหมือนกันนะครับ เอ่อ เชื่อมต่อ Wi-Fi Internet อันนี้ผมเชื่อม Wi-Fi ห้าจี ไว้ บัญชีอันนี้ผมยังไม่ได้ลงชื่ออย่างที่บอก มันจะเตือนเราตั้งค่าทีวีให้เสร็จก็คือให้ลงชื่อตรงนี้แหละ ใส่อีเมลลงไปนะครับ อันนี้ข้ามไปก่อน นะครับ แอปพลิเคชันนะครับ ที่เราลงไว้มีอะไรบ้าง ก็มาดูที่นี้ ทีนี้อันนี้ค่ากำหนดอุปกรณ์เหมือนกันอีก สังเกตเรียงลำดับมาเลยนะครับ เอ่อ ตอนที่ผม test เอ่อ ตัว For Movie ให้ดูเผอิญผม ใช้เป็นการตั้งค่าภาษาอังกฤษนะ อันนี้คือการตั้งค่า อันนี้ผมใช้เป็นเมนูไทย นะครับ เอาให้เห็นชัดๆว่ามันมีอะไรบ้าง สักครู่นะครับ ซูมให้เห็นก่อน อึช เยอะไปอีก ตึ๊ด อ่ะ อันนี้คือตั้งค่าของตัวเครื่องมีอะไรบ้างก็มี เอ่อวันที่เวลาภาษา เราตั้งให้ดูแล้ว อันนี้ผมกลับมาใช้เป็นภาษาไทย แป้นพิมพ์ Gboard นะครับ เสียง อ่ะ เสียง มันจะมีเครื่องหมายปิดเสียงอยู่ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีเสียงไอ้นี่ครับ เสียงระบบ ถ้าเราเปิดนะ สมมุติเปิดนะ แล้วเวลาเรากดรีโมทมันดังเงี้ย เนี่ยมันดังเงี้ย ผมไม่ชอบอะเสียงมันดังนี้ผมไม่ชอบ ผมชอบมันเงียบๆนะ ผมเลยต้องขอปิดตรงนี้ เพราะเวลากดรีโมทมันจะเงียบๆนิดนึง เนี่ยไม่ได้ยินเสียงละ เห็นไหม เออ ส่วนอันนี้คือตั้งค่าโหมดเสียงครับ เพราะว่าตัวตัวของ Mi Smart Compact เนี่ย built-in ลำโพงเสียงค่อนข้างดีเลยนะครับ เอ่อ ดีพอๆกับพอๆกับทางของฟัง Mi for Movie แต่ฟัง Mi for Movie เนี่ยเหมือนกับว่าเสียงเขาจะจะดังชัดเจนกว่านะครับ ก็มีโหมดอ่า Cinema นะครับ โหมด Music นะครับ แล้วก็โหมด User ซึ่งเราสามารถเลือกปรับแต่ง นะครับได้ด้วย นะครับ ผมขอไปที่โหมด Cinema ก่อนนะครับ อ่า อย่างอื่นคล้ายๆกันเลยครับ มี Google Assistant มี Chrome Cast Built-in นะครับ เหมือนกันทุกอย่าง กลับมาหน้าเมนูหลักนี่ไงฮะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่บัญชีอีเมลใช่ไหม มันก็เลยย้ำแล้วย้ำอีกเตือนแล้วเตือนอีกว่าเฮ้ยมึงยังตั้งตั้งค่าไม่เสร็จเลยนะ นะครับ ตั้งค่าให้เสร็จก่อน โอเค อันนี้ผมข้ามไปก่อน ข้ามไปก่อน นะครับ Netflix เล่นได้จริงครับ นี่ครับ ก็แค่เข้าไปลงทะเบียนนะครับ เอ่อ มาดู YouTube สังเกตตรงซ้ายมือยังให้ลงชื่อเขาใช้ เพราะว่าถ้าเราผูกบัญชีไปกับทางทางเอ่อ Play Store อันนี้มันก็จะขึ้น อย่างของผมเนี่ย ถ้าลงบัญชีไปมันก็จะขึ้นเป็นพรีเมียมด้านขวามือ นะครับ ก็แค่ลงทะเบียนตรงนี้ นะครับ มาเข้าที่นี่ นะครับ โอเค อันนี้ผมข้ามไปนะ นะครับ แล้วก็การตั้งค่าให้มันลิงก์กับทางมือถือคุณก็เหมือนเดิมครับ คุณมาตั้งค่ากับตัวนี้ นะครับ แล้วก็เปิด YouTube ในมือถือคุณนะครับเอ่อในฟังก์ชันตัวนี้เหมือนกัน แล้วแค่กรอกรหัสตรงนี้ในมือถือไป มือถือคุณสามารถแชร์ YouTube ขึ้นโปรเจคเตอร์ สามารถวางคิว หนึ่ง สอง สาม สี่ อยากดูอะไรต่อเนื่องวางคิว หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้เลยนะครับ อันนี้กับ Android ที วี เป็นทุกเครื่องตั้งค่าเหมือนกันหมด อย่างที่บอกตัวนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคืออะไร มันไอ้นี่มันมี Google Assistant คือปุ่มที่ลองจากข้างบนลงมานะครับ ที่ใช้สำหรับที่เราจะกดแล้วพูดได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราอยากอยากเราอยู่ที่หน้าไหนแล้วแต่แต่เราอยากจะดูอะไรยกตัวอย่างเช่น UBoy ที เจ เนี่ยครับก็ขึ้น นะครับ อย่างนี้เลย The Rapper
ข้อมูลเกี่ยวกับเดอะแรปเปอร์
เนี่ยครับก็ขึ้นข้อมูลเป็นรายการทีวีโชว์ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่าอย่างเงี้ยนะครับ ไอ้นี่คือ Google Assistant นะครับ เดี๋ยวลองลองฟังเสียงลำโพงก่อนนะนะครับ เอา ไหนดี อ่ะอันนี้ดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อีกให้ฟังนิดนิด เสียงจัดว่าดีดีมากๆคือพูดง่าย
It's been a long day
คุณคุณลืมคุณลืม
without you, my friend.
ไอ้โปรเจคเตอร์ แอล อีดี
And I'll tell you all about it when I see you again.
ที่ ราคาต่ำกว่าหมื่นอ่ะคุณลืมไป เลย มันคนละเรื่อง นะครับขยับขึ้นมา
We've come a long way
นะครับ คุณจะได้ทั้งภาพเสียง
from where we began.
ดีขึ้นกว่า กว่ากว่าเยอะ
Oh, I'll tell you all about it when I see you.
โอเคเดี๋ยวมันจะโดนลิขสิทธิ์นะอ่ะลองนี้นิดนึงนิดนึง
Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed.
เยอะเยอะมากเปิดยาวเดี๋ยว มันจะโพสต์ไม่ได้การเล่นถือว่า smooth มากๆ
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah. เพลงผมวิบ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 เพลงผมฮิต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 พวกผมแม่ง fucking lit Man she loves my drip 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 drip.
เดี๋ยวเรามาลอง <coughs> ไฟล์ใหญ่ๆ ไฟล์หนักๆใน YouTube นะครับ Test โฟร์ เค ไม่ต้อง keyword หาเลยพูดเลยครับนะครับ ลองพูดใส่ปุ๊บมันก็หา มันแม้กระทั่งสำเนียงผมก็ไม่ใช่สำเนียงที่แบบว่ามันชัดเจนอะไรนะ แต่แต่โอเคแหละ มันมันมันฟังมันออกอะโอเค สังเกตนิดนึง พอเราเริ่มที่จะ test โฟร์ เค นะครับ มันจะมีสะดุดอยู่นิดนึงนะครับ นิดนึง มาดูคุณภาพ คุณภาพของภาพ เนี่ยครับ มันขึ้นไปเป็น สอง เค หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ พี นะครับ แต่ตัวอย่าลืมนะ โปรเจคเตอร์ตัวมันเองเนี่ย มัน output แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะ นะครับ ไอ้นี่มันเหมือนกับแค่รองรับ รองรับ มันอาจจะสะดุดนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือก resolution ให้ตรงกับเครื่องนะครับ มันก็จะ
Carno six, we are moving.
คล่องมากขึ้น ไม่มี สะดุด
Four Alpha, repeat four Alpha, window seat is teams on all sides. Copy that.
โอเค เดี๋ยวลองปิดเสียง แล้วอยู่ใกล้ๆ สังเกตไหม ไม่ได้ยินเสียงพัดลมเลยครับ เสียงแอร์ข้างบน เนี่ย มันกลับดังกว่าอีก เครื่องทำงานเงียบมาก ไอ้นี่แหละคือข้อดีของระบบ ดี แอล พี ด้วยแหละ นะครับ ดี แอล พี ส่วนใหญ่แล้วเครื่องจะทำงานค่อนข้างเงียบ โอเค เกือบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวลองอีกไฟล์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลากันละนะครับ ดูอะไรที่มันเป็นสีสันธรรมชาติ
Speed. two thirty-eight kilometers per hour and holding steady.
หรือที่มัน contrast เยอะๆหน่อย
You all right over there?
อ่ะ อันนี้ดี กว่า
I do love Captain Mason.
Nivea Men Deep Acne โฟมเกลือสครับ สยบสิวซ้ำซาก ผิวดีขึ้นใน เจ็ด วัน
ตอนนี้ภาพที่ฉายนะครับ ขนาดจออยู่ประมาณ น่าจะประมาณสัก แปดสิบห้า นิ้วนะครับ ประมาณ แปดสิบห้า นิ้ว ตัวนี้นะครับ Mi Smart Compact เนี่ย ระยะ To Ratio ของเขาคือ หนึ่งจุดสอง หมายความว่าไง หมายความว่าเราอยากฉายภาพกว้างแค่ไหน คูณด้วย หนึ่งจุดสอง ครับ มันคือระยะวางโปรเจคเตอร์ของเขานะ โอเค สิบเก้า นาทีกว่าแล้ว เกือบ ยี่สิบ นาทีแล้ว ขออนุญาตเปิดไฟนะ ดูตัวเครื่องชัดๆกันอีกทีหนึ่ง นี่ครับ ตัวขนาดเท่าฝ่ามือ อ่ะ โอเค ขออนุญาตเปิดไฟ สรุปนะครับ เอ่อ จุดเด่นของ ของ ของ เอ่อ Mi Smart Compact คืออะไร หนึ่ง source light ที่เป็น แอล อี ดี ที่อายุหลอดยาวนาน เครื่องทำงานได้เงียบมากๆ ลำโพงจัดว่าเสียงดี Display Type เป็นแบบ ดี แอล พี นะครับ ที่ให้สีสัน ความลื่นไหล ความ smooth ของภาพถือว่ายอดเยี่ยม นะครับ นี่นะ ตัวนี้ อ่า เสียงลำโพงก็เสียงมาจากตัวมันเอง นะครับ เอ่อ จุดที่มองว่า นะครับ มองที่ว่าอาจจะเป็นข้อด้อย นะ หรือไม่ใช่ว่าข้อด้อยหรอก เรียกว่าอาจจะไม่สมบูรณ์แบบที่สุดของมันคืออะไร คือตัวเขาเองไม่มี การปรับคางหมูแนวนอน หรือไม่มีการปรับคางหมูแบบมุมภาพสี่มุม เพราะฉะนั้น คุณต้องวางเครื่องไว้ ตรงกลางนะครับ ตรงกลางในที่นี้คือไม่ใช่กลางจอนะ ไม่ใช่ center จอ อ่ะ พูดผิด ไม่ใช่ center จอ หมายความว่า มันจะเสมอใกล้เคียงกับขอบล่างของจอ แต่มันอยู่ตรงกลาง ไม่สามารถมันอยู่กลางโซฟาว่างั้นเถอะ ไม่สามารถวางซ้ายขวา เอียงซ้ายเอียงขวาหันเอียงได้ มันทำไม่ได้ มันมันปรับ correction ไม่ได้ นั่นคือข้อที่หนึ่ง สองคืออะไร สองคือมันไม่มีแบตเตอรี่ในตัว เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าจะเอาตัวนี้เนี่ยไปพกพาใช้งาน คุณต้องเสียบ plug-in ตลอด นะครับ plug-in ตลอด นะครับ แต่แลกกับค่าตัว หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ถือว่าคุ้มมากๆนะครับทำงานได้ทุกอย่างจะ mirror นะครับ แคปภาพขึ้นจอทำได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องต้องไปพ่วง Mi Stick ไม่จำเป็นต้องไปพ่วงกล่อง Android เพราะอย่าลืมมัน built in ด้วย Android ที วี ในตัวอยู่แล้ว นะครับ built in ด้วย Android ที วี ในตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้า ถ้าต่ำกว่าตัวนี้ในราคาต่ำกว่าหมื่นไม่มีแล้วครับ ที่เป็น ดี แอล พี ไม่มีแล้วนะครับ ตัวนี้คือตัวเริ่มต้นในระบบ ดี แอล พี สำหรับ แอล อี ดี Projector และถ้าเหนือกว่านี้ล่ะ จะเป็นตัวไหน เหนือกว่านี้นะครับ จะเป็น For Movie นะครับ Fengmi For Movie ซึ่งซึ่ง ค่าความสว่างพอๆกัน ตัวนี้ค่าความสว่าง ห้าร้อย ANSI lumen อีกตัวหนึ่งค่าความสว่าง ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ Fengmi For Movie มันมีอะไร มันมีแบตเตอรี่ในตัว มันวางเอียงได้ เพราะว่ามันมี Correction Keystone อ่า นะครับ อันนี้ชัดๆนะ แล้วถ้ามีโอกาส เดี๋ยวผมจะ battle นะครับ คู่ให้ดูเลยว่า เอ่อ แนวภาพแต่ละคนเป็นแบบไหน แต่ละเครื่องเป็นแบบไหน ใครชอบแบบไหนกันนะครับ คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับ เล่าแค่การใช้งานนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็ทดสอบ โอเค ฝากไว้แค่นี้นะครับ เอ่อ ถ้ายังไงสนใจผมจะทิ้งลิงก์นะครับ Facebook สามารถที่จะติดต่อสอบถามหรือสั่งซื้อสินค้าได้นะครับ Mi Smart Compact นะครับ Native หนึ่งพันแปดสิบ พี Full เอช ดี นะครับ ค่าความสว่าง ห้าร้อย ANSI lumen Built in Android ที วี เวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์ นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ